ทริปนี้ผมพามาตกปลาบนสะพานนะครับ วันนี้เรามากลับมาเช็คหมายกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้มาหมายนี้เป็นเวลาหลายเดือนมากๆเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งหมายนะครับที่เมื่อก่อนมีนักตกปลาเข้ามาตกกันเยอะมากๆเลยสำหรับหมายนี้ ตอนนี้มันก็เริ่มจะเงียบแล้วผมก็เลยจะขอมาเช็คสภาพดูว่า ตอนนี้มีปลาอะไรเริ่มเข้าบ้างแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ทริปนี้ผมพามาอยู่ซะสูงเลย ก็วันนี้ เรามาตกปลาแม่น้ำกันนะครับ ส่วน อี พี นี้ผมพามาตกอยู่ที่สะพานเจษฎาบดีนะครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ระหว่างรอยต่อถนนราชพฤกษ์ มาหาถนน ที่เชื่อมต่อกับท่าน้ำนนท์พระนั่งเกล้าตอนนี้ผมมาอยู่บนสะพาน ทริปนี้ผมก็เลยจะพา ท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็น้าๆนักตกปลานะครับ เข้ามาตกปลากันดูเพราะว่าหลังจากที่เมื่อก่อนนะผมเคยมาตกนะที่เนี่ยเป็นหมายอีกหมายหนึ่งเลยนะที่มีคนเยอะมากเลยนะสำหรับหมายนี้ แต่มันเสียอย่างเดียวก็คือตอนกลางวันมันแดดร้อนจะตกได้เฉพาะตอนช่วงเย็นๆช่วงค่ำๆแบบนี้มันก็จะมีร่มให้เรา ได้หลบหน่อยเพราะว่า ตอนกลางวันร้อนมากเลยสำหรับที่นี่แต่ทริปนี้ผมก็เลยจะพามาเทสดูว่าตอนนี้ปลาอะไร จะมาเข้าบ้างสำหรับหมายนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์กันเลยไม่เป็นการให้เสียเวลาวันนี้ผมก็มาตกเป็นขนมปังนะครับก็เดี๋ยวลุยกัน ส่วนวันนี้ผมก็จะใช้เป็น เล่นประมาณสายพิ้วนะครับก็จะเป็นเหน็บขนมปังดูเพราะว่าเรา ใช้เป็นขนมปังเอาขนมปังฟาร์มเฮาส์มาอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวตามลุ้นกันว่าทริปนี้เราจะได้ปลาสักตัวไหม สำหรับ ตัวนี้ผมจะตกด้วยขนมปังนะครับเดี๋ยวผมใช้ตกสองพันวันนี้ ปลาอะไรมันจะเข้าก่อนกันนะเพราะว่าผมไม่ได้มานานเลยสำหรับหมายนี้นะ โอ้โห น้ำแรงนะครับทุกคนน้ำค่อนข้างจะแรงเลยแหละ หมายแรกผ่านไป ปล่อยให้มันไหลนะเพราะว่าน้ำข้างล่างค่อนข้างจะแรงเลย ไปกับกระแสน้ำอย่างเดียวเลยตอนนี้ แป๊บเดียวนะครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วแป๊บเดียว ก็ยังไม่มีปลาเข้ามากินนะ แล้วก็มีน้าแกเข้ามาตกข้างๆอยู่แกบอกว่าแกได้ไปเยอะนะพวกปลาตะโกนะแกบอกว่าเข้า แต่ไม่รู้ว่าเรามาตกแบบเนี้ยแล้วเราไม่ได้ใช้พวกตะกร้อปั้นหรืออะไรปั้นตก ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากินหรือเปล่านะครับผมก็จะใช้เป็นเหน็บเหน็บขนมปังแล้วก็ฉีดด้วยหัวเชื้อเหมือนเดิม ยังพอมีเวลาให้เราได้ลุ้นกันครับ ภาพบรรยากาศถือว่าโอเคเลยครับ ตามลุ้นกันยาวๆสองคันจะมีผลงานสักแต้มหรือเปล่า ก็จะมีน้ามานั่งตกเป็นเพื่อนนะครับตกอยู่ข้างอันนี้แกก็จะใช้เป็น ตะกร้อเป็นตะกร้อตกกัน ส่วนของผมก็ยังเป็นขนมปังนะครับก็เดี๋ยวมาตามลุ้นกันว่าขนมปังมันจะกินหรือเปล่านะสำหรับบนสะพานนี้ เพราะว่าจากเมื่อก่อนนะผมว่าค่อนข้างกินเขี้ยวเลยนะสำหรับ หมายที่นี่ ตามลุ้นกัน นี่นี่ไม้ไม้ไม้แรกมีอาการนะ ใช่เปล่าใช่ปลาหรืออะไรติด ปลาหรืออะไรติด ปลาหรือสวะติดวะ ฮะ สวะแน่เลย
สว่างแน่
น่าจะสวะ
คันใหญ่
น่าจะสวะนะผมว่า ไม่ใช่วะ สวะ อืมสวะมันลอยมาติดไง สวะพี่นุ่นกอนุ่น อืม นึกว่าป่าสวะลอยมาติด นะ ไปไหมไปไหม เงียบชิปทีนี้ จะได้สักตัวไหมเนี่ยวันนี้ โอ้สวะเยอะเลย อ่า อย่างน้อยเราก็รู้ จะไม่ได้สักตัวเลยเหรอ นี่ จะมีสักตัวไหมเนี่ย โอ้นี่สวะ น้ำแรงนะครับทุกคนคงต้องเก็บเบ็ดกลับละ โอเคครับสำหรับทริปนี้นะครับก็คงมาเทสหมาย ให้นาๆได้ชมกันให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเพราะว่า น้ำมันแรงนะครับตอนนี้เหมือนน้ำมันลงพอน้ำมันลงแล้วอ่ะน้ำมันเหมือนมันลงไปนู่น มันก็เลยทำให้ ปลาอาจจะกินเหยื่อได้ยากมากขึ้นนะครับน้ำตรงกลางเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ตรงกลาง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงสั้นๆเท่านี้นะครับกับทริปเช็คหมาย ในครั้งนี้นะครับก็เดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาแก้มือกัน